เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณมิ้งนะคะคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์นะคะ จากบล. เคจีไอ ประเทศไทยจำกัดค่ะ ก็มาช่วยกันวิเคราะห์หุ้นของทั้ง SET แล้วก็ mai กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ภาพโดยรวม SET วันนี้ดีด จะเรียกว่าดีดได้ไหมไม่ได้ดีกว่า เอาใหม่ <laughs> เซตเรา
พยายามแล้ว
<laughs> ดูมีความพยายามแต่ใช้คำว่าดีดมันจะดูแบบว่า ดูมีนัยยะนิดนึง คือเมื่อวานนี้เราลงไปเยอะ เช้านี้เราเลยได้เห็นเขียวหน่อยๆ เขียวหน่อยๆ แต่ว่ามันไม่ผ่านกรอบกลางอ่ะ
ครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าเอาภาพรวมของ SET ก่อนนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ย นักลงทุนต่างชาตินี่ขายหนักมือ
อืม
ขณะที่ volume การซื้อขายเนี่ยแค่ 30,000 กว่าล้านเอง นะฮะ ต่างชาตินี่ขายไปถึง 4,000 กว่า ถือว่านักลงทุนในประเทศนี่เรียกว่าปล่อยจอยกันเลยนะฮะ คือเรียกว่าลงไปรับกันข้างล่าง
ค่ะ
นะฮะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ว่า ขายแบบไม่ได้เยอะมากแต่หุ้นลงหนักเมื่อวานนี้
อืม
นะครับ ก็อาจจะส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นความกังวลเรื่องของคุณทรัมป์เนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด share screen ไปด้วยเลย
ได้เลย
ได้
นะครับ
ค่ะ
เลยค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ ก็คงเป็นความกังวลเรื่องของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแหละนะครับ ว่าเอ๊ะจะพูดอะไรอีกหรือเปล่านะครับ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อคืนวันนี้ก็ไม่ได้แตะอะไรที่จะกระทบกับในเรื่องของเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย นะครับ ไปไฮไลท์เรื่องของดอกเบี้ย แล้วก็เหมือนกับตอนนี้เขาคงพยายาม จัดการภายในบ้านก่อนนะครับ ทางฝั่งสหรัฐกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นข่าวลบอะไรนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่านักลงทุนตอนนี้เนี่ยเป็นอยู่ในภาวะที่ wait and see กันนะ เลือกที่จะ wait and see นะครับ ไม่มั่นใจว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะพูดเมื่อไหร่
อืม
นะครับก็เลยเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ rebound ขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยเปิดบวกขึ้นมาแล้วก็ไปต่อไม่ไหวนะครับ เพียงแต่ว่าผมยังเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยหุ้นที่เป็นเสาหลักตัวหลักๆเนี่ยหลายตัวเนี่ยเทรดในระดับที่ไม่ใช่แค่ต่ำกว่า book value ปกตินะฮะ ต่ำมากๆจนถึงขั้น crisis ปี 2008 กันแล้วด้วยซ้ำหลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวปตท.อย่างปูนใหญ่
ค่ะ
SCC เป็นต้นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยภาพของ SET Index มันบิดเบือนนิดนึง บังเอิญมันมีหุ้นขนาดใหญ่ที่ valuation มันพรีเมียมมากๆนะครับ เข้ามาบิดเบือนภาพของ Index นิดนึงนะ จริงๆแล้วเนี่ยหุ้นไทยตอนนี้ถือว่าค่อนข้างอยู่ในโซนแบบ crisis แล้วล่ะนะครับ มาดูในส่วนของแนวรับแนวต้านสั้นๆกันสักนิดนึงสำหรับ SET Index นะครับ ตอนนี้กราฟเนี่ยคงจะเป็นลักษณะที่ sideway ออกข้างก่อนนะครับ แต่จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าภาพเนี่ยดูไม่ดีเลยนะครับ ดูเนี่ยภาพระยะเป็นลักษณะของ medium term เนี่ยอาจจะถูกกดลงด้วยซ้ำนะครับ แต่เป็นภาพระยะสั้นเนี่ยตอนนี้คงจะรองสู้กันอยู่นะตรงแถวๆนี้นะครับ 1344 นะครับ 1344 คงจะสู้ตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าหลุด 1344 เนี่ยถัดไป low เดิมเลยนะครับ 1335 แล้วก็ถ้าหลุดเนี่ยจะเห็นว่าพอผมขยายภาพเนี่ยจะเห็นเป็น pattern เลยว่าเป็นขาลง นะเป็นขาลงแล้วก็น่าจะมีโอกาสแถวๆบริเวณสัก
อืม
1,300 จุดนะครับอันนี้ลองตีเส้นคร่าวๆดูนะฮะถ้าเกิดว่าจะมองภาพกันนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ต้องมองไกลนะฮะมองแค่นี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งขยายภาพไกลเดี๋ยวยิ่งตกใจนะฮะภาพใกล้ๆนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายืนได้นะครับยังพอลุ้นกันขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณ 1360 นะฮะแต่ถ้ายืนไม่ได้แล้วไหลลงมาเนี่ย 1335 ผมว่าสุ่มเสี่ยงจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะ pattern เขาเนี่ยจะเป็นลักษณะการซิกแซกลงละนะครับก็อาจจะมีโอกาสลงไปแถวๆใกล้ๆ 1,300 จุดก็เดี๋ยวลงไปรอรับตรงนั้นแล้วกันถ้าเกิดว่ายืนไม่อยู่จริงๆนะครับแต่ผมก็ย้ำว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใครแบบเรียกว่าได้ขายหุ้นไปก่อนหน้านี้แล้วมีเงินเย็นๆเนี่ยตอนนี้ผมมองว่าเป็นโอกาสละ นะครับสำหรับหุ้นที่แบบพื้นฐานดีๆแม้ว่าเศรษฐกิจมันอาจจะยังไม่ดีนะฮะแต่ถ้าเรามองในเรื่องของ tangible asset ละ คือมองในพวกสินทรัพย์ที่เป็นแบบที่ดินอาคารอุปกรณ์หรือการลงทุนในโรงงานต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในโซนที่เป็นวิกฤตแล้วนะฮะคือเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนนะครับก็มองว่าย่อลงมาเนี่ยเดี๋ยวจับจังหวะนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าออกข้างแล้วก็อาจจะต้องเลือกตัว
อืม
trading สั้นๆก่อนนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศในภาพรวมเดี๋ยวค่อยมาดูกันในหุ้นรายตัวที่คุณผู้ชมถามเข้ามา
ครับ
ดูหุ้นใน mai ก่อนนะคะ
หุ้น mai ตัวแรกค่ะ
ครับ
TACC ค่ะ
ครับ TACC เนี่ย pattern กราฟอย่างนี้เนี่ยขยายภาพให้ดูนะฮะคือขาลงมายาวนานมากนะครับก็เหมือนกับหุ้นใน mai หลายๆตัวนะครับพอเป็นขาลงนานๆเนี่ยพยายามสู้เส้น200วันตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยเส้นสีฟ้านี่คือแบบ EMA นะฮะสีแดงคือแบบ
ค่ะ
SMA พอพยายามสู้เส้น200วันสู้ไม่ไหวแล้วก็ถูกกดลงมาทุกครั้งนะเหมือนกับหุ้นหลายๆตัวใน
ค่ะ
mai เลยนะครับเสร็จแล้วพอขยายภาพมาดูภาพระยะใกล้ๆบ้างนะครับภาพระยะกลางคือขาลงแล้วนะครับภาพใกล้ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าจังหวะนี้ นะครับที่มัน oversold ลงมาเนี่ยแล้วหลุดกรอบ Bollinger Band เนี่ยจริงๆจังหวะนี้เนี่ยคือวันสำหรับการเล่นเก็งกำไร day trade หรือเทรดสั้นๆวัน2วันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใครจะเข้าตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะช้าไปสักนิดนึง ช้าไปสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาอาจจะทำได้เพียงแค่ว่า rebound ในเทรนขาลงนะครับเพราะอะไรนะฮะ rebound ขึ้นมาแล้วจะเห็นนะเขาติดตรงนี้นะครับจุดที่เขา break down นะครับตรง 4.3 นะอันดับที่1นะครับต้องยืนเหนือ 4.3 ซึ่งตอนนี้ไม่ผ่าน นะ
อืมค่ะ
step ที่2นะฮะเขา backline ย้อนกลับไปตรงนี้นะครับจะต้องยืนเหนือตรงบริเวณสัก 436นะเพราะนั้นต้านเนี่ยโอ้เนี่ยพยายามขึ้นไปทดสอบแล้วนะครับ 430 และ 436 ต้องผ่าน 2 แนวนี้ก่อนเขาถึงจะหยุดลง นะเพราะนั้นเนี่ยใครซื้อตรงนี้ผมเชื่อว่าอาจจะช้าไปสักนิดหนึ่งอาจจะรอแนว wait and see แล้วนะครับว่าผ่าน 430 และ 436 ได้ไหมผ่านได้ถึงจะมองในเรื่องของการ trading ต่อว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยเขาอาจจะมีแรงเก็งกำไรผลักขึ้นต่อนะขึ้นไป step ถัดไปก็คือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตรง 440 แล้วก็จุดก่อนที่จะ break down ลงมาแรงๆรอบนี้ตรงบริเวณสัก 452 อันนี้คือการ trading ละ นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์สำหรับตัว TACC นะฮะเข้าตอนนี้ช้าไปนิดนึงนะครับอาจจะต้องเลือกกลยุทธ์ที่ว่า
อืมค่ะ
เบรกแล้วค่อยตามดีกว่านะครับก็คือให้เขาแข็งจริงๆแล้วค่อยตามนะครับ430 436นะครับผ่านได้ค่อยตามเป้าหมายถัดไปนะครับแนวต้านคือ440และ452นะครับ440และ452แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันผ่านไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า
อืม
rebound trend ขาลงแล้วก็ลงต่อนะครับ
อือฮึค่ะต่อไป AUCT ค่ะ
ดู AUCT Auction นะฮะตัวนี้เนี่ยเป็น pattern ขาลงนะครับค่อนข้างชัดเลยนะครับคือถ้าใครลองจินตนาการกราฟตามผมนะฮะว่าคลิกกลับด้านซะมันจะคือ pattern ขาขึ้นที่เป็น ในอุดมคติคือขาขึ้น45องศา นะอันนี้ก็คือขาลงในอุดมคตินะครับเป็นขาลงที่เฉียงลงมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เป็นการ break low นะครับถ้าพลิกกราฟเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการ break high นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น pattern นี้เนี่ยเป็นขาลงแบบเต็มตัวนะครับเพียงแต่ว่าเขาลงมาอย่างนี้เนี่ยอาจจะนะครับจับจังหวะในเรื่องของ technical rebound คือ rebound ในเทรนขาลงนะครับจนกว่าเขาจะ break trend ใหญ่ๆได้นะครับถึงจะมองว่าเป็นการกลับเทรนนะครับตอนนี้เป็นเพียงแค่การ rebound ในเทรนขาลงก่อนนะครับถ้าเกิดว่าจะฟื้นตัวได้นะครับผมมามองภาพนี้ก่อนนะครับจุดแรกที่เขาต้องพ้นเนี่ยก็คือเส้น trend line ตรงนี้แถวๆบริเวณสัก 7.95 นะฮะ 7.95 นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยแถวๆ805 เพราะนั้นใกล้กันนะครับเอาให้ชัวร์เนี่ยพ้น8บาทหรือ805เนี่ยค่อยมองในเรื่องของการพ้นแนวโน้มขาลงไม่งั้นเขาจะทำได้แค่ rebound ในเทรนขาลงคือ rebound ขึ้นไปติด8บาทแล้วก็ลงต่อนะเหมือนกันทุกครั้งนะฮะพอลงมาแรงๆมีแท่งเขียวขึ้นไปแล้วก็ติดนะแล้วก็ลงนะฮะติดแล้วก็ลงนะครับ pattern นี้เนี่ยระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ระวังด้วยสำหรับคนที่มีอยู่ถ้าหลุด 7.6 เนี่ยเขาอาจจะเป็นขาลงแบบซึมต่อเนื่องนะครับก็เหมือนกับอย่างที่ผมบอกพอเราพลิกกราฟเนี่ยมันจะกลายเป็นขาขึ้นแบบขาขึ้นต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นขาลงต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับตัว
อือฮึ
Auction หรือ AUCT เนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าเบรกผ่านแถวๆ8บาทหรือ805ค่อยตามยังสบายใจกว่านะครับแล้วก็มองเป้าหมายถัดไปเนี่ยก็อาจจะมองในส่วนของจุดที่เขา sideway ก่อนจะลงนะฮะจะเห็นเนี่ยจุดเนี้ยเขา sideway ก่อนจะลงแรงๆรอบล่าสุดนะครับก็อาจจะมองแถวๆบริเวณสัก835 840นะฮะทีละ step นะครับแต่ว่าถ้าพ้น805ได้เนี่ยอย่างน้อยๆคือเขาหยุดลงนะครับเขาหยุดลงนะครับแล้วก็อาจจะไปต่อได้สัก835 840นะครับแต่ถ้ายังไม่พ้นเนี่ยขยายกราฟมานะครับจะเห็นเลยว่ามีโอกาสสุ่มเสี่ยงสูงมากนะครับที่ทดสอบแล้วก็ลงต่อนะครับถ้าหลุด low 7.6 เนี่ยอาจจะลงซึมไปถึงบริเวณสัก 7.4 ได้เหมือนกันนะครับก็มีความเสี่ยงนะฮะสำหรับ AUCT นะฮะ
ค่ะ ค่ะ TAKUNI ค่ะ
TAKUNI นะครับตัวนี้เนี่ย บังเอิญดู valuation แล้วผมว่ามันมีจุดที่ trigger น่าสนใจอยู่จุดหนึ่งก่อนจะไปดูกราฟนะฮะบังเอิญเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการผมลองทำการบ้านดูนิดนึงนะครับคืออย่างตัว TACC กับ AUCT เนี่ยในเชิงของ price to book เขายังค่อนข้างแพงนะครับยังค่อนข้างแพงนะครับ
อือฮึ
อืม
ถ้าเทียบกันนะฮะแต่ตัว TAKUNI เนี่ยนะฮะบังเอิญถ้าไปดู price to book นะฮะคือตอนนี้นี่ธีมของผมหลักคือธีมหุ้น tangible asset แล้วนะฮะไปดูเงินในมือไปดูที่ดินในมือละนะครับคือธีมถูก
อือฮึ
take over นะฮะอันนี้เป็นธีมหลักเวลาหุ้นมันลงแรงๆนะครับอยากให้ดู price to book นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้TAKUNIเนี่ย price to book 0.49 เคยลงไปแรงๆวันที่มันแบบ oversold หนักๆคือ 0.3 นะ0.3เนี่ยตอนนี้rebound
อืม
ขึ้นมาเป็น 0.49 นะครับเราไปดูงบกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีโอกาสไหมสำหรับตัว TAKUNI นะครับ
ค่ะ
ธุรกิจใหม่ผมยังไม่มองนะฮะเพราะว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่าเรามีสิ่งหนึ่งที่อาจจะเห็นในภาพใกล้ๆได้ผมขอหยุด share screen แล้วก็ไป share screen ในส่วนของตัวหน้าเว็บไซต์นิดนึงนะฮะ
ค่ะ
สักครู่นะครับโอเคมาดูที่หน้าเว็บไซต์นี้สักนิดนึงนะครับมาดูตัว TAKUNI กันนะฮะอันนี้ผมลองเปิดดูงบการเงินเขาสักนิดนึงนะจะเห็นอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ นะฮะเงินสดเนี่ยเขาค่อยๆล่อยหล่อมาเรื่อยๆนะครับปี65 180 ล้านปี66ยังลง187 ล้านล่าสุดนะครับปี67เหลือ90กว่าล้านแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นขึ้นคือลูกหนี้นะจาก400-300 ล้านเนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็น 1,500 เกือบ 1,500 นะฮะณสิ้นไตรมาสที่3อันนี้มาจากอะไรนะฮะถ้าไปดูงบจริงๆเนี่ยเขามีบริษัทลูกคือ CAZ เนี่ยคือบริษัทลูกของเขาที่เขาถือหุ้นประมาณสัก 36% ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
CAZ เนี่ยลูกหนี้เนี่ยบวมขึ้นมา 1,400 ล้านตอนไตรมาสที่3นะครับเป็นผลจากอะไรนะครับถ้าลองไปไล่ตามข่าวดูนะครับก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นลูกหนี้ก็คือโครงการของ Top Thai Oil นั่นเอง
อืม
นะครับโครงการ CFP นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาไล่เรียงไทม์ไลน์กันนะครับตัว Top หรือไทยออยล์เนี่ยตามข่าวเลยนะครับกำลังจะนะฮะขอประชุมผู้ถือหุ้นนะครับกำลังจะขอประชุมผู้ถือหุ้นชงมตินะครับเพื่ออนุมัติวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะเดือนหน้านะครับสำหรับในเรื่องของโครงการ CFP ที่จะใส่เงินเพิ่มนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันหินบางอย่างว่าตัว CAZ อาจจะได้เงิน แล้วลูกหนี้อาจจะแปลงเป็นเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว TAKUNI เช่นเดียวกันที่เป็นบริษัทแม่ที่เขาคอนโซลงบอยู่ตัวลูกหนี้อันนี้อาจจะแปลงเป็นเงินนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นไฮไลท์ในช่วงของเดือนหน้าแล้วกันที่ถ้าผมมองงบของเขากับไทม์ไลน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปตามพื้นฐานเขานะครับโอเคเราขอกลับมาดูที่ในเชิงของกราฟบ้างให้มันประกอบกันนะครับ
อืม ค่ะ
มาดูในเชิงของกราฟมาประกอบตัว TAKUNI นะฮะเขาลงมาเยอะเนี่ยก็คงจะสะท้อนแหละนะครับลงมาสะท้อนตัว CAZ เลยนะครับที่เป็นบริษัทลูกของเขานะครับแล้วก็อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการรับเหมาโครงการนะครับตัวท็อปหรือไทออโทษนะครับกลับมาที่ตัว TAKUNI นะครับ TAKUNI นะฮะจะเห็นว่าเขาลงมาจน oversold แล้วก็ดีดกลับอย่างนี้เนี่ยนะครับอันดับแรกคือหยุดลงนะครับผมขอใช้ทฤษฎีหนึ่งคือเขา back line นะครับแถวๆนี้นะครับแถวๆบริเวณสัก 0.53 เนี่ยอันนี้คือหยุดลงละแล้วก็ประกอบกับตอนนี้ความคาดหวังในเรื่องของปลายเดือนกุมภาว่าถ้าที่ประชุมไทยออยล์เขาอนุมัติความคาดหวังว่าจะกลับมานะเงินก้อนนี้นะครับก็อาจจะทำให้ตัว TAKUNI เนี่ยมีโอกาสนะครับในเรื่องของการเกิด technical rebound ต่อเนื่องเพราะตอนนี้ oversold หนักแล้วก็ price to book เนี่ยต่ำหนักเลยนะครับตอนนี้นะครับผมอยากให้ดูที่แนวรับสำคัญที่เขาดีดตัวขึ้นมาแล้วก็คงจะต้องมีพักออกข้างบ้างนะครับแถวๆบริเวณสัก59ตังค์นะฮะ59ตังค์จนถึง56ตังค์คงจะแกว่งตัวอยู่แถวนี้นะครับถ้ายังไม่ได้ไปต่อเพื่อเป็นการ wait and see นะครับ56ตังค์ถึง59ตังค์นะครับเป็นแนวรับนะครับในกรอบนี้แล้วก็ในส่วนของแนวต้านถ้าเกิดว่าไปได้ต่อนะฮะจะเห็นว่า high อยู่ตรงนี้นะครับแถวๆบริเวณ74ตังค์นะครับแล้วก็ถ้ามองกลับขึ้นไปก็จะเห็นเส้นค่าเฉลี่ย200วันแถวๆบริเวณ86ตังค์ถึง90ตังค์นะครับอันนั้นก็จะเป็นแนวต้านนะครับเพราะฉะนั้นตัว TAKUNI เนี่ยถ้าลงมาน่าสนแล้วกันนะครับแต่ถ้าไปต่อในสถานการณ์บรรยากาศอย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ trading สั้นๆนะครับแต่ถ้าลงมาเนี่ยน่าสนในเรื่องของการ trading ว่าเก็งกำไรเพื่อรอนะครับรอข่าวดีบางอย่างนะฮะ
ค่ะ ก่อนที่จะไปดู ภาพรวมแล้วก็รวมไปถึงคำถามหุ้นคุณผู้ชมวันนี้มี1การประชุมของธนาคารกลาง ต้องบอกว่าสำคัญแล้วก็ทั่วโลกรอดูอยู่ว่าจะเป็นไปตามที่คาดไหมหลังจากที่ผิดคาดมาหลายรอบนั่นคือ BOJ นะคะคุณมิ้งสรุป
ครับ
ขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงๆก็คือขึ้นอีก 0.25 มาเป็น 0.5 ถามว่าขึ้นแค่นี้มันมี Impact ขนาดไหนมันเป็น New High ในรอบ 17 ปีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ขึ้นจริงๆด้วย
คือจริง
นัย ยะคุณมิ้งประเมินยังไง
ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์แบบ carry trade เย็นตอนก่อนหน้านี้นะฮะ ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ย investor จะไม่ค่อยได้มองทางฝั่งญี่ปุ่นเท่าไหร่ เพราะนโยบายการเงินเขาไม่ค่อยได้เปลี่ยน
ค่ะ
นะเขานิ่งมาตลอดนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์เย็น carry trade ในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยผมเชื่อว่ามัน impact กันไประดับหนึ่งละรอบนี้เนี่ยจะเห็นว่าการขึ้นดอกเบี้ยของ BOJ เนี่ยถ้ามาดูในภูมิภาคเอเชียนะครับจะเห็นว่าไม่ค่อยได้ สนใจกันเท่าไหร่ เนี่ยจะเห็นอันนี้ภาพอาจจะดูยากนิดนึงนะฮะบังเอิญตัวเลขมันดูติดกันแต่จะเห็นว่าส่วนใหญ่เขียวซะส่วนใหญ่
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าผลกระทบตอนนี้กับในตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยไม่เยอะในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของญี่ปุ่น นะครับเพราะฉะนั้นมองว่าไม่น่ามีผลนะฮะ ตอนนี้เราโฟกัสไปที่อเมริกาเป็นหลักดีกว่านะครับ
แต่ตอนนี้ดูเหมือนค่าเงินค่า dollar index จะมีนัยยะเหมือนกันนะคะคุณมิง
ครับ อันนี้ dollar index โหอันนี้โหโปรแกรมอันนี้ดูยากมากเลย ผมไม่แน่ใจอันนี้เป็น dollar index หรือเปล่านะครับ น่าจะใช่นะฮะ
อยู่ที่107
107 108ก็ไม่ค่อยขยับนะคุณจอย
แต่มันแบบมันเหมือนกับแบบถ้ามันหลุด
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์จากคุณทรัมป์ซะมากกว่านะที่เป็นแท่งเขียวให้แท่งแดงหลักๆตรงนี้ นะจะเห็นว่าช่วงหลังจากนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีนัยยะนะฮะผมว่าไม่ค่อยมีนัยยะนะครับในเรื่องของญี่ปุ่นนะฮะ
ได้อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะแล้ว ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดมาดูกันที่หุ้นที่คุณผู้ชมถามเข้ามานะคะถามถึง BJC
ครับ BJC นะฮะ อันนี้ลงจริงๆเนี่ย pattern เขาเนี่ยควรจะขึ้นไป trade band บนแล้วนะฮะตั้งแต่วันนี้ที่เป็นแท่งเขียวแล้วเลยกรอบ Bollinger Band ขึ้นไป นะครับตรงแถวๆบริเวณสัก 22.5 22.6 เนี่ยแต่อาจจะทานตลาดไม่ไหวนะครับแล้วก็อาจจะถูก take profit ด้วยเรื่องของตัว Easy e-receipt ว่ารับรู้กันไปเยอะแล้วนะครับก็เลยถูก take profit ลงมานะครับก็เลยลงมาเล่น band ล่างกันใหม่นะครับ สำหรับตัว BJC เนี่ยจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าหุ้นเขาเนี่ยค่อนข้างถูกนะฮะค่อนข้างถูกนะครับตอนนี้ถ้าในมุมของ price to book เนี่ยอยู่ในมุมที่ 0.75 นะครับแล้วก็ปันผลถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยเฉลี่ยปีหนึ่งประมาณสัก 3% นะสัก 3% นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ไม่ได้แพงอะไรนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะขาด story ในเรื่องของ IPO ที่เขาขอเลื่อนไปอีกปีหนึ่งนะครับ IPO ตัว Big C นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย BJC ก็เลยเป็นลักษณะที่ว่าเทรดตาม sentiment ของกลุ่มค้าปลีกกันเป็นหลักนะครับมันก็เลยทำให้พอ Easy e-receipt เนี่ยถูก take profit ลงมาเนี่ยเขาก็ถูก take ลงมาด้วยนะครับแล้วถ้าดูจาก pattern graph ตรงนี้เนี่ยถ้าดูด้วยสายตาเปล่านะครับผมเห็นภาพหนึ่งเกิดขึ้นก็คือมีโอกาสสุ่มเสี่ยงสูงนะครับถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้เนี่ยเป็นลักษณะที่ทดสอบเส้น200วันแล้วไปต่อไม่ไหวนะครับแล้วก็เป็นลักษณะการซึมลงมาต่อนะครับพอทดสอบ200วันอย่างเงี้ย2ครั้งละไม่ไหวนะครับแล้วก็ถูกกดลงมานะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับที่ถ้าเกิดว่าวันนี้เขาหลุดตรงนี้นะครับ1 2 3นะครับแถวๆบริเวณสัก 21.8 นะครับเช้าวันนี้เลยเนี่ยนะครับถ้าหลุด 21.8 เนี่ยความเสี่ยงที่จะถอยลงมาแถวๆ21 บาทสูงมากนะครับสำหรับ BJC แต่ถ้าไม่หลุดนะครับยังพอลุ้นว่าเขาจะออกข้างแล้วก็ลองสู้อยู่แถวๆนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยงบไตรมาสที่4เนี่ยควรจะเห็นการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีตามภาพของอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยใน Bloomberg Consensus ถ้ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขอะไรนะฮะปี 2025 เนี่ยใน Bloomberg เนี่ยคาดการณ์ว่าโตค่อนข้างดีถ้าเทียบปี 2024 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัว BJC เนี่ยดู 21.8 เป็นหลักนะครับถ้าไม่หลุดเนี่ยยังพอลุ้นนะครับก็จะมีแนวต้านอยู่ตรงจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แถวๆบริเวณสัก 22.5 นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับแถวๆบริเวณ 23 บาทนะครับแต่ถ้าหลุด 21.8 เนี่ยถอยลงไปรับข้างล่างดีกว่านะครับแถวๆ 21 ต้นๆนะครับ
ค่ะ ตัวสุดท้ายสามารถค่ะ
ครับสำหรับตัวสามารถนะฮะPattern กราฟดูเหนื่อยนิดนึงนะฮะเพราะว่าถูก take profit ลงมาอย่างนี้ตอนแรกเป็นทรงสวยแล้วนะฮะ เป็นทรงสวยแล้วนะครับพอหลุดลงมาเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าต้องมาสู้ทดสอบเส้น200วัน สู้แบบหางยาวด้วยนะฮะเหมือนกับโดนโจมตี <laughs> โดนโจมตีแล้วก็มีแรงสู้กลับมาหลายวันนะครับจนล่าสุดเนี่ยเหมือนจะทานไม่ไหวละนะครับทานไม่ไหวละนะครับ625ถ้าหลุดนะครับอาจจะเป็นลักษณะที่ ถูกแรงขาย cut loss ตามนะครับ 625 นะฮะ 625 อาจจะถูกแรงขาย cut loss ตามลงมานะครับซึ่งมีความเสี่ยงสูงนะครับที่จะต้องลงไปแถวๆบริเวณ 6 บาทกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับตัวสามารถนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นพิมพ์นิยมสำหรับพวก robot เหมือนกันนะครับถ้าหลุด 625 นะครับระวังนิดนึงนะฮะแต่ถ้าไม่หลุดนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะทดสอบเส้น 200 วันกันอีกรอบนึงนะฮะก็ทดสอบกันมาหลายรอบแล้วนะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ1 2 3นะครับตรงแนวต้านบริเวณ 655 ซึ่งก็ใกล้เคียง 200 วันนะครับ 655 แล้วก็ถัดไปแถวๆบริเวณ 670 ก็คงจะสู้แถวๆนี้นะครับแต่ระวังนะฮะถ้าหลุด 625 เนี่ย short against port ก่อนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณมิงวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ